E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ Playlist ในช่วงห้าโมงเย็นกับคุณผู้ฟังเราปิดท้ายกันที่ Apple Bite นะคะ ก่อนหน้านั้นคือโต๊ะริมเราเริ่มต้นกันก่อนเลยคือ ไม่พูดหน่อยเหรอนะคะ แล้วก็ต่อกันที่ชายคนหนึ่งนะคะ ในช่วงเวลาอื่นๆแบบนี้ก็ ฟังข่าวนู่นนี่กันไปนะคะ บางข่าวก็เป็นข่าวที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวใครที่เคยติดตามในช่วงของ โอลิมปิกจำได้ไหมคะ เราก็จะมีไวรัลที่เป็น เอ่อเรื่องของนักยิงปืนหลายคนเลยทีเดียวมีทั้งตุรกีนะคะ มีทั้งเกาหลี ถ้าเกาหลีเนี่ยจะเป็นผู้หญิงและดูเท่มากใช่ไหมเป็นนักยิงปืน ที่แบบเขาจะใส่แว่นของเขาอุปกรณ์ของเขาแล้วก็แบบลีลา ล่าสุดพอกลับมาจาก โอลิมปิกเขาก็ปรากฏตัวแล้วก็ไปถ่ายแบบให้หลุยส์วิตตองใช่ไหมคะ ตอนนี้รู้สึกว่า The Matter ลงไว้อะนะคะ บอกว่า เขายอมรับงานแสดงแล้ว แล้วบทที่เล่นคือเล่นเป็นนักฆ่า โอ้ บทนี้ก็คงจะเท่อ่ะบางทีคนเรา ออกมาจาก comfort zone ตัวเอง แต่ยังมีเรื่องบางอย่างที่เราสามารถทำได้อย่างมั่นใจ มันก็สนุกดีเพราะว่าโซนที่เขาคงสนุกก็คือการยิงปืน แต่การที่ต้องมา acting ถึงแม้จะเล่นเป็นนักฆ่ามันก็ต้อง เป็นสิ่งที่ไม่ได้คุ้นเคย จริง ๆ การที่ออกมาจาก comfort zone บ้างมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ คุณผู้ฟังมันก็ทำให้เราแบบว่าเปิดกว้างทั้งใจทั้งทัศนคติ แล้วก็เรียนรู้กับโลกใบนี้ว่ามันมีอะไรอีกหลายอย่าง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับบางคนก็อาจจะไม่ได้สนุกขนาดนั้น แต่บางคนอาจจะอยากเรียนรู้แล้วก็ยอมรับได้ว่าถ้ามันไม่ใช่ ก็คือแค่ไม่ใช่ ก็เปิดไปโลกใบอื่นไปเรื่อยๆ ก็ลองดูค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอัปเดตนะคะ ส่วนอีกอันนึง ที่เข้าไปเห็นในสวพเก้าสิบเอ็ดนะคะเขาก็เอาข่าวมาไว้นะคะ ก็น่าสนใจคือปภร่วมกับกสทช จะส่ง เอส เอ็ม เอส ทุกอย่างดูเป็นตัวย่อไปหมด แจ้งเตือนภัยเข้ามือถือประชาชนเจาะจงพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะพอเข้าไปอ่านในเนื้อข่าว ก็คืออธิบดีกรมปกป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการแจ้งเตือนภัยทางมือถือแบบ เอส เอ็ม เอส หรือข้อความสั้นว่า กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยได้ร่วมกับคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง ก็คือกสทชเนี่ยแหละ รวมถึงผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายไหนก็แล้วแต่โทรคมนาคมแห่งชาติเนี่ยจะส่ง ข้อความเนี่ย แจ้งเตือนไปยังประชาชน ซึ่งขณะนี้พร้อมดำเนินการแล้วนะคะ หวังใจว่าระบบนี้จะมีส่วนช่วยให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงข่าว และการป้องกันตัวเอง ทรัพย์สินความปลอดภัยใด ๆ ได้อย่างเร็วขึ้น มากขึ้นทันท่วงทีนะคะ เหลือก็หน่วยงานอื่นนะอะพอให้อพยพให้ยกของสูงและยกไปไหนเรามี shelter หรือเปล่า น่าสนใจนะคะ เพราะว่าในทุกๆหน้าฝนคนไทยต้องลุ้นแบบนี้ทุกปีเลยนะคะ มันควรจะเป็นระบบที่เกิดขึ้นได้แล้วนะคะ ถ้ามันได้เรียบร้อยดีก็จะดีใจกับทุกคนด้วยอ่ะกรุงเทพเองก็ต้องการอะไรแบบนี้ เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันไหนเราจะเจอกับอะไรบ้างนะคะ ก็เป็นการอัปเดตในช่วงเวลานี้กับอีกอันนึงคือ เข้าไปตรวจสอบได้นะคะคุณผู้ฟังตอนนี้สิทธิ์ หนึ่งหมื่น สำหรับผู้พิการบัตรคนจนก็ให้คุณไปเช็คแล้วว่าใครมีสิทธิ์บ้างนะคะ สิบสี่จุดห้า ล้านคน อันนี้ก็คือเรื่องราวทั่วๆไปที่เกิดใน แต่ละวันแต่ละวันนะคะ ส่วนเรื่องของเรากับคุณผู้ฟังที่เราจะต้องบอกกันในแต่ละวันเอาไว้สิทธิประโยชน์ของคุณนะคะ ว่ามันจะดีกว่าไหมถ้าเรื่องการออมและความคุ้มครองเป็นเรื่องเดียวกัน กับเงินฝากเผื่อเรียกที่เราเรียกกันว่า Protect Life Plus นะคะ จากธนาคารออมสินที่ให้คุณได้ทั้งออมเงินและได้รับความคุ้มครองจากอุบัติเหตุทั่วไปสูงสุด ยี่สิบ เท่าของยอดเงินฝากคงเหลือในบัญชีนะคะ ก็คือคุณมีเงินฝากคงเหลือในบัญชีเท่าไหร่ คุณได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ นะคะ สูงสุด และสูงสุดนั้นไม่เกิน สิบ ล้านบาทต่อราย หรืออุบัติเหตุจากจักรยานยนต์เนี่ยนะคะ คุ้มครองสูงสุด ยี่สิบ เท่าจากยอดเงินฝากคงเหลือในบัญชี สูงสุดไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทต่อรายนะคะ โดยที่ไม่คุ้มครองผู้ที่ใช้จักรยานยนต์ในการปฏิบัติงานเป็นประจำ เปิดบัญชีเงินฝากเผื่อเรียก Protect Life Plus ได้เลยค่ะ ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา ฝากขั้นต่ำเพียง หนึ่ง บาทนะคะ และไม่จำกัดวงเงินรับฝากสูงสุด รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ดอกเบี้ยรับเต็มนะคะ ไม่เสียภาษี ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลง เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ จี เอส บี Contact Center เหมือนเดิมค่ะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม ข้าวโพดอบกรอบตอกกี้ตอกกี้ กรอบยกแก๊งอร่อยเอาเรื่อง และน้ำตาลพราว น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลอ้อยธรรมชาติตราพราว
พรุ่งนี้เจอกันกับ สาม ดีเจ นะคะ เผือกเติ้ลแล้วก็หอมตั้งแต่เวลา สามทุ่มไปจนถึง ห้าทุ่ม และเรื่องของคุณผู้ฟังผ่านทาง ศูนย์สอง หกหกห้า แปดสามเจ็ดสาม หรือว่าคุณส่งมาก็ได้นะคะ ที่แฟนเพจของเราค่ะ อี เอฟ เอ็ม Station ลองดูนะคะ เรื่องของคนแต่ละคนเราสามารถเป็นส่วนร่วมให้กำลังใจพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ ให้กำลังใจกันเป็นสิ่งที่ดี รวมไปถึงจะได้รู้ว่าเฮ้ยในวันหนึ่งมันเป็นเรื่องของเขา แล้วถ้าเป็นเรื่องของเราเราจะตัดสินใจอย่างไร มันบอกไม่ได้หรอกค่ะ วันนี้ที่เราเป็นคนวงนอกเราอาจจะเห็นทุกอย่างอย่างชัดเจน แต่วันหนึ่งถ้าเราอยู่เป็นคนคนนั้น เราจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ติดตามทุกวันพุธค่ะกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็ม ข้าวโพดอบกรอบต๊อกกี้ต๊อกกี้กรอบยกแก๊งอร่อยเอาเรื่อง น้ำตาลพราว น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลอ้อยธรรมชาติตราพราวค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
อ่านข้อความของคุณผู้ฟังนะคะ หลายคนก็ส่งมาคืออะไร น่านอนจังเลยอะอากาศมันง่วงเอาจริงมันก็น่านอนจริงอะคุณผู้ฟัง แต่ว่าถามว่ากลับบ้านแล้วนอนไหมกลับบ้านแล้วไม่นอน กลับบ้านทำอะไร ดู Netflix ไถนู่นนี่นั่น ดูหมูเด้งดูหมีเนย ดูเมนใครก็ดูไปหมดอะมันก็คงเป็นช่วงเวลาผ่อนคลายนะคะ ก็คุณอยากจะผ่อนคลายอะไรก็ได้นะคะ คุณผู้ฟังอ้อมยังเชื่ออย่างนั้น เพราะว่าวันๆเราก็เครียดพอสมควรแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นอย่าลืมนะคะ ถ้าเราไถอะไรเยอะๆ เงยระดับคอของเราให้ดีๆ ว่ามันก้มหน้าเกินไปหรือเปล่า สายตาที่ใช้ ก็ระวังมันตึงเกินไปแล้วมัน อาจจะทำให้ตาล้า นิ้วก็อาจจะล็อก คือรู้ห้ามไม่ได้ แล้วสิ่งที่บอกคุณผู้ฟังอ้อมก็ไม่ได้ทำได้นะ เพราะตอนที่อ้อมเผลอไถอะไรบางทีมันก็ก้ม แต่เตือนอะไรได้เตือนกันก่อนถ้าทำได้อย่างน้อย ทำบ้างก็จะดีกว่าไม่ทำเลยอ่ะเตือนกันไว้เผื่อวันนี้ใครจะทำอะไรได้ดูแลตัวเองได้ก็ทำค่ะคุณผู้ฟัง เจอกันพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะคะ ดูแลตัวเองเยอะๆ ขอให้คุณกลับบ้านอย่างปลอดภัยและกลับบ้านอาบน้ำทานข้าว นอนหลับให้สบาย สวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อความที่แจ้งว่าเชียงใหม่ขึ้นธงแดงแล้วนะคะ
ค่ำคืนนี้เธอไม่อยู่ ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นอย่างไร มีคำถามมากมายอยู่ในใจ สงสัยเธอเป็นห่วงกันบ้างไหม You got me feel like a shit when I don't see your text. รู้ว่าสถานะไม่มี I can't even be your ex จะเป็นผู้ผู้ชายใจร้ายชอบมาเล่นกับใจฉันเลยต้องนอน cry On my bed ที่ตลอดมาเคยมีเธอนอนก็แต่ตอนนี้ไม่มีอยู่ข้างกายไม่เคยรักใครเท่านี้มาก่อนเลยต้องมาดิ่งดาวไม่อยากช้ำใจอีกแล้วพอที่ I don't wanna ดิ่งดาวอยากจะพักใจความรักที่มีเธอไม่เอาเกลียดตัวเองที่ยังไม่ลืมเธอที่ใจฉันบอกว่ากำลังดิ่งดาวดิ่งดาวดิ่งดาว ดิ่งดาวดิ่งดาว